คือคือถ้าหมดยกอะไปหกเจ็ดหนึ่งเลย
ไปเออถ้าถ้าถ้าหมดยกนี่ขึ้นไปยกสี่ต่อยง่ายเลย ไปพลาดไปพลาด
จะหมดยกแล้วด้วย จะหมดยกแล้วด้วย
ประมาณเหลือประมาณสามสิบวิอะไปพลาดไปพลาดก็เสียดายแทนน้องเหมือนกันเออแดงโชคดีมากวันนี้แต่ไปพลาดโดนนับเออใช่ครับสามยกนี่ถือว่าต่อยดีมากเลยนี้เนี่ยคือต่อยดีกว่ากว่าที่แบบหลาย ๆ คนมองว่าก่อนชกเนี่ยจะเหนื่อยกว่านี้เดี๋ยววันนี้สามยกแต่ไปพลาดเออเสียดายครับเสียดายแทนน้องน้องต่อยดีอืม
รู้ตัวอยู่แล้วนะแต่ว่าว่าถ้ามันบึ้มขึ้นมาเลยเนี่ย
แต่ฉันเพชรต้องยอมรับว่าเขานี่เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถใช้หมัดใช้ศอกนี่ได้เร็วแล้วน็อก
ไม่นับ ใช่ป่ะแต่ที่ว่าเอาภาพพอดังขึ้นจะหักไหมนี่ยังไม่รู้
ได้นับคู่ต่อสู้บ่อยเหลือเกินอ่ะ
สวัสดีครับน้อง
ครับผม
โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยนะ
ไม่ไม่อะไรก็เราทำเต็มที่แล้ว
อืมยังไงบ้างน้องชายวันนี้ อยากขอโทษใครบ้างน้อง
ก็ขอโทษ
หรือว่าเราทำดีสุดแล้ว
คนในค่ายครับที่มาเชียร์แต่ผมแพ้ครับ
ก่อนก่อนที่จะโดนรอบนี้บรรยากาศได้เปรียบแล้วรู้ตัวไหม
ครับ
อือหือ
เป็นการชิงครั้งแรกไหมเนี่ย
ครับผม
อืม ก็เสียดายแทนนะสามยกนี่ทำได้ดีมากเลย ก่อนจะหมดยกสามเนี่ยไปพลาดท่าโดน
ในมือรอบนี้เราแพ้ครั้งเดียวใช่ไหมนัดชิงได้ได้รองแชมป์เลย
อืม ก็ถือว่า
มีโอกาสอยากแก้มือไหมครับ
ก็อยากแก้มือครับ
อืมวันนี้ก็โอ้โหเสียดายครับเสียดายมากๆครับพี่
เดี๋ยวนอกนอกรอบค่อยว่ากัน อ่ะ อ่ะ วันนี้ฝากแฟนคลับเราหน่อย
ก็ขอโทษด้วยครับ
อืมก็น้องก็คงขอโทษครับก็คงเสียดายแทนนะครับเพราะแชมป์นี่อยู่ใกล้เอื้อมเหมือนกันวันนี้สามยกทำหน้าที่เลยดีแล้วอ่ะ
เออ
วันที่ฟุกอะฟุกเป็นไง
คุยกับพวกหน่อยดีกว่า
ครับ
ครับเกมมาชกของน้องวันนี้
ผมว่าน้องว่า ผมดูน้องว่าน้องน้องต่อยดีครับน้องทำหน้าที่บนเวทีได้เต็มที่แล้ว
ครับ
เราเราไม่มีข้อข้อติน้องเลยวันนี้ ใคร
แต่ว่าเราไปพลาด
ใครก็มองว่าน้องสู้ไม่ได้
อืม
อืม
ขึ้นของขึ้นมาก็มวย เราพลาดเอง
อืม ก่อนที่จะพลาดนี่แล้วดูดูสถานการณ์ได้เปรียบ
เราจะเราแทงเขาอยู่ทุกอย่างแล้ว
ดี ครับ
อยู่ทุกอย่างแล้วเป็นต่อสองสามหนึ่ง
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็พลาดไป
ครับเราพลาดไม่เป็นไรครับเอาไหม
อืม
โดยรวมพอใจผลงานของน้องไหมวันนี้
อีก ก็น้องต่อยดีมากๆถือว่าน้องต่อยดีมากๆเลยวันนี้
อืม วันนี้ก็พลาดไปทำให้สำเร็จครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผมกำลังใจให้
ทั้งทีมงานจิตเมืองนนท์ครับ
เจ้านนทชัยแล้วก็ถือว่า
การนนทชัยครับผม
สามยกนี่ก็เข็มขัดแชมป์จะได้
นี่นี่สโชว์สวยเลย
ครับ
รู้ตัวไว้ก่อนได้รับนี่สถานการณ์ดูดูเสียเปรียบนะ
ใช่ครับ
พอได้จังหวะนั้นนี่
ก็เกมเปลี่ยนแล้ว
เกมเปลี่ยนช่วงง่ายเลย
ครับ
ผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็แข็งแรงครับใหญ่ด้วยครับ
อืม
มองว่าใหญ่เลยครับ
เขาเดินขยุ่มเข่าแล้วก็
ใช่ครับ
ดูดูเจนอยู่เจนไปเหมือนกันนะแต่ว่าสุดท้ายมาได้ศอก
ครับ ครับ
ผลงานในมวยรอบนี่เรายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ
ยังครับ
ก่อนหน้ามวยรอบก็ชนะติดต่อกันหลายไฟต์
ครับ
กี่ไฟต์แล้วทั้งหมดรวมทั้งมวยรอบ
สิบห้าครับ
สิบห้าไฟต์โอ้โห ฟอร์มสดแบบนี้วันนี้คว้าแชมป์ด้วยเงินรางวัลหกแสนบาทมีอาชีพไหมครับ
มีกะลูกพี่อีกสามหมื่นครับ แล้วก็กะสจอีกเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีครับ
อืมแต่ว่าได้แน่นอน ฟอร์มสดแบบนี้ครับ เราคิดว่าน้ำหนักร้อยสามสิบแปดนี่ เราพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองเจอกับยอดมวยพวกแนวหน้าอย่างกุหลาบดำยอดเหล็กเพชรอะไรได้หรือยังครับ
มองว่ายังครับเพราะว่ายังไม่ถึงเขาครับ
อืม
อ๋อ ยังไม่ถึงครับ
ไปเรื่อยๆก่อน
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัดให้เจอดีกว่าครับ
อืม
เงินรางวัลหกแสนทางเราทางค่ายเนี่ย ให้เราหมดไหม
หมดครับ
อืมนี่แหละเมื่อกี้แอบยินได้ยินมาว่านี่หกแสนเนี่ยให้หมดเลย
อืม
อนาคตน้องเงินรางวัลเอาทำอะไรบ้าง
ก็เอาไปปลูกบ้านให้พ่อให้ย่าครับ
ปลูกบ้าน เป็นคนจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
อืมก็ปลูกบ้านที่จะถึงเรานะ
ครับ
ฝากแฟนคลับแล้วหน่อย
ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมวันนี้ทำได้แล้วครับไฟต์ก็ฝากติดตามไฟต์ต่อไปด้วยครับผม
อืมไปต่อไปเจอใครเดี๋ยวรอลุ้นกัน ก็ถือว่าวันนี้นี่ทำหน้าที่ได้ดีแล้ว ถือว่าโชคเนี่ยยังเข้าข้างเราอยู่นะเออเมื่อกี้นี่เทรนเนอร์ลงมาเนี่ยดวงมันดีเออก็ถือว่ายอมรับว่าวันนี้นี่ เราเนี่ยมีลูกนี่แหละ ลูกที่เด็ดเราเลย
ครับ
หมัดศอกสามารถเอาคู่ต่อสู้ลงได้หลาย ๆ คนแล้ว วันนี้นี่ได้นับ แล้วก็เป็นผลดีต่อเราเลย
จังหวะนั้นนี่ตั้งตั้งใจไหมหรือว่าฟุกหรือว่ายังไง
ตั้งตั้งใจเลยครับ
หรือว่าเตรียมเตรียมมาจากค่ายเลย
เออ
ครับเพราะว่าจังหวะบวกกันด้วยครับเขาว่ามือตกพอดีครับ
เออเดี๋ยวถามหน่อย ถ้ายกสามเราไม่ได้นับเนี่ย ยกสี่เราจะมาลุยหมัดศอกไหมหรือว่ายังต่อยในเกมของเราอยู่
ยกสี่ก็ถ้า
สมมติเราไม่ได้นับ
ไม่ไม่ได้นับก็กะเดินเดิน
กะจะมาเดินใส่นะเออ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้นี่ได้ไปยกสามเป็นเรื่องเลย
ได้ศอกชุดนั้นก็เกมเปลี่ยนชกง่ายขึ้นเลยยกสี่ก็หายเหนื่อยไหม
เกมเปลี่ยนเกม
หายเหนื่อยครับ
<laughs> นี่ครับสีหน้าแชมป์คนใหม่ครับอ่ะลองดูว่าไฟต์ต่อไปจะเจอใครบ้างยะครับ
ไปต่อไปน้องก็ยืนยันนะครับว่าร้อยสามเจ็ดสามแปดก็ยังไม่ถึงพวก
ยังไม่ถึงรุ่นใหญ่อ่ะกุหลาบดำรุ่นนี้ยัง
อืม คิดเราคิดว่าตามตามความคิดส่วนตัวเราเราคิดว่าอีกประมาณกี่ไฟต์ครับที่เราจะขึ้นไปพิสูจน์ตัวเองเจอกับนักชกแนวหน้าอย่างที่กล่าวมากุหลาบดำยอดเหล็กเพชรแสงมณีอะไรประมาณเนี้ย
ก็ต้องต้องไปเสริมลูกแข็งแรงกว่านี้หน่อยครับ
เออ ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ใช่ครับ
สิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่ที่จุดไหนครับ
ก็ลูกแข็งแรงครับ โดนแล้วไม่อีไม่แบบว่า
อืมโดนแล้วยังออกอาการอยู่
ไม่เอีย ครับครับ
อืม
แล้ววันนี้ก็ได้ศอกช่วย
ครับ
ก็คว้าแชมป์ไป สุดท้ายแล้วน้องฝากถึงแฟนคลับ FC ที่จะติดตามเราไฟต์ต่อไปหน่อยครับ
ครับก็วันนี้ผมทำเต็มที่สุดแล้วครับ ก็ไฟต์หน้าผมจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากว่านี้ครับ
ครับผม
ครับผมน้องวันนี้ก็ยินดีด้วยครับผมครับครับ
นี่ครับเสียงของย่า ฉัตรเพชร ส.จ.โต้งปราจีนไหม